เอาละครับก็สวัสดีชาวอาเซมนะครับคุยกันด้วยนะครับ ก็อยู่กับผม smile.com นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนทำรูปหัวใจนะครับ ก็คือภาพปาติดนะครับ รูปหัวใจแล้วก็เขียนความลับอะไรลงไปก็ได้เช่น
โอ้ยตกใจมันไม่
เราเป็นอะไรกับใครเรารักใครบ้างเหมือนจะเซอร์ไพรส์เป็นการ์ดนะครับ การ์ดเหมือนงานวันเกิดจริงๆเลยนะครับ
ทำไมแก้มนู้นเนี่ย
โอเคครับทุกคนก็ถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยครับปิดกล้องกัน
เอาโอซึมา
ไม่เอาไม่เอา เอาปิดกล้องเอา มาเริ่มขั้นตอนนี้ก่อนแรกนะครับ ก็คือ อันนี้เป็นคอมรุ่นเก่าแล้วนะ คือบอกก่อนครับคอมรุ่นเก่าของพ่อผม
โอ้ย
คือรุ่นเก่ามากเลยนะครับใช่ป่ะโน
โอ้ย
คือตั้งแต่รุ่น
2017
90 2017 2000 ยุค 90 เลยอะ อันนี้อาจจะบางคนอาจจะไม่มีนะ แต่ผมเอาใน Microsoft Word ใช่ป่ะ
อ๋อโน้ตบุ๊ก มันคือ
เป็นโน้ตบุ๊กนะครับ หน้าเห็นไหมครับ มันจะมีหน้าแรกพาไปดูหน้าแรก นี่ครับ หน้าแรกก็คือตรงนี้ผมจะชี้ให้ดูนะครับ
แซ่
ต่อไปก็กดเข้าไปที่
แซ่
แทรกนะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะ เอาวางที่เดิม เป็นอะไรแต่สารพัดนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาสอนทำนี่ครับ มันก็จะมีเดี๋ยวผมต้องแนะนำก่อน ใบปะหน้านะครับ ก็เหมือนเราไปเรียนนะครับ ไปฝั่งนู้น ก็เหมือน เราไปเรียนเราก็ต้องมีใบปะหน้า ครับ
ระวังเกิน
นะครับ เดี๋ยวผมขอขยับมานิดนึงนะจ๊ะ อาจจะเห็นนะครับ ต่อไปก็กดไปที่เมาส์
เมาส์
กดไปที่ตรงนี้นะครับ คือที่ผมกดในสีเหลืองๆเนี่ย ก็คือภาพบาติกนั่นเอง คือจะสอนภาพบาติกนะ เข้าไปเลย พอเข้ามาก็จะเป็นแบบนี้นะครับอย่าซูมมากเลย เย่เข้ามาก็จะเป็นแบบนี้ นี่ครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นหน้ากระดาษ
ลองไปดูกันไหม
ฝังแทรก
ลองไปดูที่รูปร่างรูปทรงกันเลย
คือเราอยากได้รูปหัวใจเราก็เอาก็ได้นะครับ
ไปกด
เดี๋ยวผมก็จะมาทำ เป็นรูปหัวใจให้ทุกคนดูกัน มาทางไหน
ทางนี้
คือมันไม่เห็นอะ เดี๋ยว
ได้มา ว่า
นี่ครับ แล้วก็ นี่ครับหัวใจ รูปหัวใจ แล้วก็กดเข้าไปเลย แล้วก็จะได้เป็นรูปแบบนี้นะครับ เป็นรูปใหญ่ๆนะ ถ้าเราจะปรับตามใจชอบเราก็ปรับได้เลย นี่แต่ตอนนี้เราก็เอาได้เลยครับแล้วก็กดจึ๊บแล้วก็จะได้รูปนี้มา เป็นรูปหัวใจนั่นเองนะครับคือผมต้องจับกล้องแล้วก็ถือไปด้วยนะ <laughs> เนี่ยก็คือมันเห็นนะครับ
เอ้ย
ต่อไปคลิปนี้ไม่ยาวมากนะครับ ต่อไปก็
กดไปที่แทรกมันเลย
กดไปที่แทรกเหมือนเดิม
ถ้าอยากให้มีรูปทรงก็กดตรงนี้
ถ้าอยากให้แบบว่ามีรูปทรงเนี่ยให้สโนอธิบายเลยนะ
ถ้าเกิดต้องการให้มีรูปทรงอะนะ เราก็กดไปที่รูปร่างนะคะมันก็จะมีรูปทรงต่างๆเดี๋ยวกดให้ดูนะคะ
อ่ะโนซูมเหรอ ซูมปะเนี่ย
เนี่ยโอ้โห
โอ้
สว่าง
สว่างเกินนะครับ
เนี่ยมันก็จะพอเราเข้ามาในรูปร่างแล้วมันก็จะเป็น
ก็จะมีรูปร่าง
ประมาณนี้นะคะเราจะเช่นเราต้องการรูปหัวใจ มีไหมคะ มันก็จะมีรูปหัวใจให้อยู่ตรงนี้
ระวังระวัง เดี๋ยวผมสมมุติว่าผมจะเอารูปนี้นะครับ ดาว แล้วเราก็เอามาตรงนี้นั่นเอง
ไปไว้ตรงนี้ได้เลย
ปื้บ
แล้วเราก็
เอ้ยเล็กไปไหม
ถ้าเกิดเราต้องการสีให้เลือกเท่าสีนี้เท่านั้นนะคะ
นี่ครับแล้วเราก็ดาวมาไว้ตรงนี้นะครับ
ต้องการ
ต่อไปก็กดแทรกเหมือนเดิมนะครับคือมันจะกดแทรกหลายครั้งหน่อย
ถ้าต้องการสี ต้องกดไปที่ตรงนี้ถ้าต้องการสีนะคะ
กดตรงดาว
ถ้าต้องการสี ทำไมขยายนะ
โอ้โหเฮ้ย
โอ้ยเดี๋ยวขยายฮะมัน
บักครับทุกคนเมาส์บัก
ไอ้นี่มันลวนเมาส์มันลวน เมาส์มันจะชอบลวน
คนก็คือขยายตรงไหนก็ได้นะ กดให้
เมาส์มันลวนเนี่ย
ก็จะเอาประมาณนี้แล้วก็ปรับ ช่องให้ได้นิดนึง
โอเค นี้ถ้าเกิดเราต้องการตรงเนี้ยให้มันออกมีสีสัน
ให้เป็นสี
ก็ต้อง ดูค่ะ
แล้วงั้นเรา
กดไปที่รูปร่าง
เหมือนเดิม
แล้วก็ ทำรูปหน่อย
จริงนะ
ไม่เดี๋ยวทำรูป
โอเคครับทุกคนก็ไปที่หน้าแรกนะครับหน้าแรก
ถ้าต้องการสีก็ตรงนี้
แต่ถ้าต้องการสีก็กดตรงนี้เลย
เป็นสีตัวอักษร
สีตัวอักษรนะครับนี่แล้วเราก็เอามา
ไม่ได้มันทำไม่ได้
เราจะทำตัวอักษรให้ดู
เฮ้ยเดี๋ยวเครื่องมือรูปภาพ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องมือรูปภาพต่างๆแล้วเราก็ไปดูที่
นะครับ
มุม
มุมมอง
มองก็จะออกประมาณนี้
เอายังไงครับทุกคน เอามุมมองจัดเรียง
เราไป
คลิปล่ะเฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย เบรกแนว
อ่ะเพื่อไม่ให้ทุกคนเครียดเราเปิดเพลงให้ฟัง
เป็นฟรีบีทที่จะร้อง พ่อมาปะ โอเคงั้นเรามาทำตัวอักษรกันเลย เดี๋ยวเราจะมาทำตัวอักษรในการปรับ 48 นะครับแล้วก็เลื่อนเข้าไป เลื่อนเข้าไปได้ไหมเนี่ย เป็นเพลงฟัง เอามาไว้ตรงนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ครับมันจะเขียนตรงนี้นะครับเราก็เขียนอะไรก็ได้ลงไป เช่นพิมพ์อะไรลงไปเดี๋ยวพี่พิมพ์ให้ดู เดี๋ยวผมพิมพ์ให้ดู มันเห็นวะเนี่ย เดี๋ยวเราผมพิมพ์เสร็จก่อนแล้วกันวาร์ปไปก่อน เฮ้ย ให้ฟังเพลงไปก่อนนะครับก่อนรอผมพิมพ์เสร็จ
ปิดกล้อง
<laughs> ผิด
อีกนานไหมวะ เอ๊ะเอาสีฟ้าเลยเหรอการ ทำ7 นาทีแล้วนะเฮ้ย
วาร์ปก่อนเลย
ไม่ว้าให้ฟังเพลง
ฟังเพลงเลยทุกคน เดี๋ยวเราจะพิมพ์แค่ประมาณบรรทัดเดียวนะครับคือให้ทุกคนมาทำกันเองนะครับ
การทำดีเป็นประโยชน์ ไม่งั้นมันก็เล่าดีว่าความโลกทั้งโลกเนี่ยแบ่งออกเป็นสองประเภทก็คือ แบ่งเป็นคนสองประเภทก็คือคนชั่วกับคนดี มันต้องเล่าได้
เดี๋ยวคลิปหน้า เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้ว
อ่ะ
นี่นะครับก็จะพิมพ์คำว่า ธนูอ่าน
การทำดีเป็นสิ่งที่ สิ่งพระดี
<laughs> ผมเขียนผิด
สิ่งพระที่ดี
ผมเขียนผิด
ตรงนี้ก็
ผมเขียนผิดนะครับ อย่าว่าผมเลยนะครับ
สิ่งที่ดีการทำลาไปก่อนแล้วสำหรับวันนี้อยากให้เราทำแบบนี้มาอีกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
วันนี้ก็ขอตัว ลาไป
Subscribe และอย่าลืม กดไลค์กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายลืมๆนะคะ
ไปแล้วบ๊ายบายจ้า
โอ้ยฟรีเบรดนี้ก็น่าฟังอยู่